ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ดูการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลกนะคะ ผลงานของนักกีฬาไทยเราค่ะ ซึ่งทีมสาวไทยทีมหนึ่งชนะบราซิลตอนนี้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้แล้ว เดี๋ยวเราไปอัปเดตจากรายงานกันค่ะ
วอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงแชมป์โลก เอฟ ไอ วี บี Beach Volleyball Under ยี่สิบเอ็ด World Championship สองพันยี่สิบสาม ที่ลานสาเกตนครและบึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้แข่งขันในประเภททีมหญิงทีมไทยสองสัญญาไผ่พัชรพรศรีหวงศ์กับสุจินาเจิมพูน ลงสนามในเสื้อสีชมพู ซึ่งจบรอบแรกในอันดับที่ สาม ของสาย H ต้องมาเล่นรอบเพย์ออฟ ยี่สิบสี่ ทีมพบกับคู่ของคาโรลินาซาราบารีกับลาลิซาวอคอนเซลอสจากบราซิล อันดับสองของสาย F ซึ่งผลปรากฏว่าคู่ทีมสาวไทยสองแม้จะต้องกัดฟันสู้จากปัญหาการบาดเจ็บทั้งสองคน โดยพัชราพรเจ็บหัวไหล่ขวา ส่วนสุจินาเจ็บข้อเท้าแต่ยังอาศัยทีมเวิร์กและแรงเชียร์ของแฟนลูกยางชาวไทย เอาชนะคู่ทีมบราซิลไปสุดมัน สองต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบ เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปพบกับทีมจีน หยางสู้กับโจหมิงลี่ หลังเกมคู่สาวไทยสองยอมรับตื่นเต้นแต่ดีใจที่เอาชนะบราซิลได้จากการเจอกันสองครั้งก่อน ตอนนี้ถึงแม้บาดเจ็บก็พร้อมจะสู้ทุกทีม
ก็ นัดนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะเราเป็นแบบรองบราซิล เราแข่งกับบราซิลตลอด ทุกปีเราแพ้มาสองปีซ้อนปีนี้ก็แบบทำผลงานได้ดีค่ะ แบบกลับมาชนะได้สองหนึ่งค่ะ
แล้วไผ่ละการบาดเจ็บเป็นไงบ้าง
ก็ เจ็บจากเมื่อเช้าค่ะที่แข่งกับแคนาดา ก็ สู้ค่ะ เจ็บก็สู้
แล้วรอบต่อไปเราถือว่าเจอกับคู่ของจีนเป็นไงบ้าง
ก็เราก็จะทำเกมในการดูคู่ต่อสู้ว่าเขาเล่นยังไงเป็นยังไง ตัวนี้ต้องจัดการยังไงตัวบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไผ่ล่ะ
ค่ะ ก็เราก็เคยแข่งมาแล้วค่ะ ตอนเอเชียค่ะ ก็มั่นใจค่ะ สู้ค่ะ
อีกคู่ในประเภททีมหญิงรอบเดียวกันทีมสาวไทยหนึ่งอ้นวิว สริดามุงคลกับจิดาภาบุน้องคุณ ลงสนามในเสื้อสีขาว อันดับสองของสาย A ลงเล่นเพย์ออฟพบกับคู่ของเอเลียบูเทลกับคาร่าเดเบสจากเยอรมันอันดับสามจากสาย E ซึ่งผลปรากฏว่าต้องเล่นกันถึงสามเซตเช่นเดียวกับทีมไทยสองโดยที่จิดาภายังมีปัญหาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายก่อนจะชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ทีมสาวไทยหนึ่งเข้ารอบไปพบศึกหนักทีมสหรัฐอเมริกา สมายาโมรินกับวิลสันเทเลอร์ โดยในวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายช่วงเช้า ต่อด้วยรอบก่อนรองชนะเลิศในช่วงบ่าย มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพ สุรชัยพิมพ์ดี รายงาน